วันนี้ร้าน หนึ่งเก้าเก้า jewelry จะมาแนะนำกับโปรโมชั่นของสร้อย ห้า บาท พร้อมจี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นประจำเดือนสิงหาคมเลยต้อนรับกับวันแม่นะคะ มี หก ลายสร้อยกับ ห้า ลายจี้มงคลยอดนิยมกันเลยค่ะ ลายสร้อยนะคะจะมีลายของสี่เสาหัวจรวดนะคะ สี่เสาหัวมังกรนะคะ มีลายของทาโร่นะคะมะลุมทอง แล้วก็จะมีงานที่เรียกว่าลายเปียนะคะ หรือว่าลายหางกระรอก มีลายของคดกิจนะคะ ที่เป็นความยาว ยี่สิบหก นิ้ว ส่วนลายนี้จะเป็นสี่เสาห้าห่วงนะคะ ใส่ได้ห้าองค์กันแบบนี้เลย ส่วนสำหรับลายจี้นะคะ นี่จะมีลายจี้องค์สำริดนะคะ เป็นองค์ครุฑสำริดค่ะ มีองค์ของหลวงพ่อทันใจองค์ทองนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็จะเป็นพระแก้วมรกตนะคะ สีเขียวฐานแดงแบบนี้ องค์ของพระพุทธชินราชนะคะ จะมีอ่าสบายสีส้มๆแดงๆแบบนี้ฐานทองนะคะ แล้วก็องค์นี้นะคะจะเป็นโปรโมชั่นนะคะ ประจำของอ่าสร้อยนะคะ ห้า บาทแล้วก็ สิบ บาทนะคะ จะเป็นอาองค์หลวงปู่ทวดนะคะ องค์เหรียญลมดำค่ะ ด้านหลังเป็นไอ้ไข่แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวแต่ละลายสร้อยแต่ละลายจี้ให้ชมกันนะคะลายสีเสาหัวจรวด ห้า บาทนะคะ จะมีความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ตะขอสวยค่ะ หัวจรวดสวยนะคะ วันนี้ใส่โชว์ให้กับองค์ครุฑสำริดนะคะ ใส่สวยค่ะ สีเสานะคะ จะเป็นลายที่คมชัดนะคะ สวยตลอดเส้นเลย ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว เป็นงานสร้อยนิ่มด้วยนะคะ องค์ครุฑจะมีสองหน้า มีหน้านี้นะคะ สวยงามมาก แล้วก็ด้านหลังสวยงามแบบนี้ค่ะ องค์ครุฑสำริดนะคะ ลายสีเสาหัวมังกรนะคะ ตะขอตัวใหญ่ค่ะ หน้ามังกรหล่อกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวลายสร้อยนะคะ สวยนิ่มละมุนสุดๆนะคะ เป็นความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ งานนิ่มมากนะคะ อยากจะให้คุณลูกค้าได้ใส่กันทุกท่านเลยนะคะ กับสีเสาหัวมังกรยาว ยี่สิบสี่ ใส่คู่กับองค์พญาครุฑสำริดแบบนี้ค่ะ ลายนี้เป็นลายทาโร่มะลุมทองนะคะ เป็นลายมาใหม่เลยนะคะ ใส่โชว์กับองค์หลวงพ่อทันใจองค์ทองแบบนี้นะคะนะลายนี้จะเพิ่งมาใหม่เลยนะคะ เป็นลายที่นิยมกันตอนนี้เลยนะคะ ความยาวจะเป็น ยี่สิบหก นิ้วนะคะ ความยาวกำลังดีเลยนะคะ งานนี้ใส่สวยค่ะ ลายสวยคมชัด กับงานทาโร่มะลุมทอง ใครสนใจกดรับกันได้เลยนะคะ ลายนี้เป็นสร้อยลายหางกระรอกความยาว ยี่สิบสี่ นะคะ ตะขอตัวใหญ่ค่ะ มีตาปั๊มด้วยนะคะ หัวจรวดสวยค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระขององค์พระแก้วมรกตนะคะ สวยทั้งด้านหน้าแล้วด้านหลังเลยนะคะ เป็นองค์สีเขียวมรกตแล้วก็ฐานฐานแดงสีทองแบบนี้นะคะอ่าลายนี้นะคะ สวยมากๆเลย เป็นงานของหางกระรอกตัดลายนะคะ ตัดลายสวยตลอดเส้นความยาว ยี่สิบสี่ สวยหรูหราแบบนี้นะคะ กับหางกระรอกนะคะ องค์นี้ใส่โชว์กับองค์พระแก้วมรกตค่ะ เส้นนี้เป็นลายคดกิจนะคะ จะเป็นงานเนื้อทรายตัดลายสวยๆเลยนะคะ ใส่ให้ชมกับงานของพระพุทธชินราชค่ะ เป็นงานของฐานทองนะคะ แล้วก็มีองค์ที่เศียรเป็นเพชรด้วยนะคะ สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย ตอนนี้องค์นี้นะคะคุณลูกค้าก็รับกันเยอะมากๆเลยนะคะ ใครมาก่อนเลือกกันก่อนไปได้เลยค่ะ หัวจรวดจะสวยปังนะคะนะงานนี้กับงานคดกิจความยาว ยี่สิบหก นิ้ว ตอนนี้ก็เป็นงานขายดีมากๆเลยสร้อยนะคะ จะเป็นความสวยตลอดทั้งเส้นแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งใส่โชว์กับองค์ของพระพุทธชินราชแล้ว สวยงามมากๆแบบนี้เลยค่ะ เส้นนี้จะเป็นลายของสี่เสาห้าห่วงใส่พระห้าองค์นะคะ โชว์ไว้กับองค์เหรียญนะคะ ขององค์หลวงปู่ทวดลมดำค่ะ องค์เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหน้านะคะ องค์ชัดมากๆเลย ด้านหลังจะเป็นอ้ายข่ายแบบนี้เลยนะคะอ่านำความโชคลาภนะคะ โชคดีมาให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะห้าห่วงนะคะ ตรงนี้ก็จะใส่ได้หนึ่งองค์นะคะ ด้านขวาด้านซ้ายใส่ได้อีกนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ รวมกันแล้วใส่ได้ห้าห่วงห้าองค์แบบนี้เลย ทุกช่องห่วงนะคะ จะเป็นช่องหนาค่ะ แล้วก็มีหัวจรวดนะคะ สวยหรูทั้งห้าห่วงเลยแบบนี้นะคะนะจะเป็นความยาว ยี่สิบหก นิ้วนะคะ สวยๆกันเลยเป็นงานสร้อยนิ่มด้วยนะคะ สี่เสาห้าห่วงห้าองค์ โปรดีด้วยนะ ตลอดเดือนสิงหามารับกันไปนะคะ